สวัสดีครับ วันนี้จะมาพูดถึงตัวเลข เจ็ดสิบสอง ครับ เป็นตัวเลขเพื่อชีวิตของทุกๆคนนะ อันนี้จะเอามาฝากแล้วก็ อธิบายถึงความหมายของหมายเลข เจ็ดสิบสอง ตัวเลข เจ็ดสิบสอง นะ เกี่ยวกับชีวิตของทุกคนอย่างไรนะครับ <coughs> อยากจะฝากให้ทุกคน ไว้ ในใจนะครับ เก็บไว้ใช้ตลอดชีวิตครับ และอยากให้ทุกคนจำไว้ง่ายๆก็คือ แปดคูณเก้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะ ตัวนี้ให้จำไว้เลยนะครับ จะเกี่ยวข้องกับทุกคนนะครับ แล้วก็เอาไว้คำนวณต่อยอด ง่ายๆนะครับ ซึ่งที่มาที่ไป ก็มาจากสูตร rt เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะฮะ หรือ เป็นสูตร futer value เท่ากับ present value คูณหนึ่งบวก r ยกกำลัง n นะ อันนี้คือ สูตรดอกเบี้ยทบต้นหรือกำไรทบต้นนั่นเองนะครับ ดูตัวอย่างนะครับ แถวคอลัมน์คอลัมน์นะครับ r เปอร์เซ็นต์นะครับ อัตราเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็คูณกับ t เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ทุกตัวนะ ไล่มาตั้งแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะ อยากให้จำก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ คูณ เก้า เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ความหมายก็คือ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้า ปีเท่ากับ เจ็ดสิบสอง ลองดูตัวอย่างนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างจะเป็นดอกเบี้ยเงินกู้เงินทุนหมู่บ้านนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบนะต่อเดือนนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ถ้าอาบังปล่อยกู้ก็เป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นดอกเบี้ยธกสนะครับ แล้วก็ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นของบริษัทดีๆปันผลนะครับ ตรง สี่เปอร์เซ็นต์ กับ สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ถ้ามองกลับกันก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ หรือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ สี่ ปีก็คุ้มทุน ถ้า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม ปีก็คุ้มทุน สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นพวกบัตรเครดิตต่างๆนะฮะ ซึ่งดอกเบี้ยโหดมากครับ แต่ถ้านำมองในมุมกลับกันนะฮะ ถ้าเรา ทำบริษัทมีกำไร สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะเป็นผลดีต่อบริษัทมากมายครับ ลองมาดูตัวอย่าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่ากับ คูณ เจ็ดสิบสอง เท่ากับ เจ็ดสิบสอง ความหมายก็คือคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะฮะ เจ็ดสิบสอง วันก็จะได้คืน เจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ขาดอีก ไม่กี่บาทก็ถึงร้อยนะฮะ แล้วก็ลองไปคำนวณ เข้าสูตรดอกเบี้ยทบต้นนะฮะ จากต้นทุน หนึ่งพัน บาท ถ้าครบ เจ็ดสิบสอง วันแล้วนะฮะ จะได้ สอง พันสี่สิบเจ็ด บาทครับตามนี้ครับ ถ้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนก็ เจ็ดสิบสอง เดือนหรือ หก ปีก็จะคุ้มทุนหรือเป็น สอง เท่าของเงินต้น คราวนี้ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สามสิบหก เดือนหรือ สาม ปีนะฮะก็จะคุ้มทุนนะครับ แล้วก็เงินต้นก็จะได้คืน เท่ากับ สองพันสามสิบเก้า สองเท่านะครับ ในระยะเวลา สอง ปี ถ้า สามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สามคูณยี่สิบสี่ เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะฮะ ยี่สิบสี่ เดือนคือ สอง ปีนะฮะ ถ้าดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน สอง ปีก็จะได้ทุนคืนนะฮะ หรือกำไรทั้งหมดเงินทั้งหมดเป็น สอง เท่านะครับ สองพันสามสิบสอง บาท ถ้า สี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่คูณสิบแปด เท่ากับ เจ็ดสิบสอง นะ สิบแปด เดือนหรือ หนึ่ง ปีครึ่งก็จะได้ทุนคืนหรือเงินเป็น สอง เท่านะครับ ตามสูตรนะครับ เงินจากต้น หนึ่งพัน กลายเป็น สองพันยี่สิบห้า บาท ถ้า หกเปอร์เซ็นต์ หกคูณสิบสอง ได้ เจ็ดสิบสอง นะครับ เงินจะเป็น สอง เท่าภายใน สิบสอง ปีนะครับ สองพันสิบสอง บาทจาก หนึ่งพัน นะครับ ถ้า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ ดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ จากคุณคุณธกสนะครับ จะปล่อยเงินกู้ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภายในระยะเวลา เก้า ปี ก็จะคืนทุนหรือเงินเป็น สอง เท่านะครับ จาก หนึ่งพัน ก็เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ ตามสูตรที่คำนวณนะสูตรดอกเบี้ยทบต้นหรือกำไรทบต้นนั่นเอง ตรงนี้ถ้าถ้ามองในฝั่งของธกสนะธกสเขาได้ทุนคืนภายใน เก้า ปี แต่ถ้ามองในแง่ของเกษตรกรนะ เกษตรกรจ่ายไปแล้ว จากเงินต้นที่กู้มาจ่ายเป็น สอง เท่าให้ธกสนะครับ เงินออกจากกระเป๋าเราเป็น สอง เท่า ถ้าดอกเบี้ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ ภายใน แปด ปีเงินก็จะเป็น สอง เท่านะครับ ตามสูตรนะครับ ถ้าดอกเบี้ย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะ หก ปีก็จะได้เงินต้นคืนนะครับ หรือเงินทั้งหมดเป็น สอง เท่าของเงินต้นนะครับ ถ้าดอกเบี้ย สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่ ปีก็จะได้ทุนคืนหรือเงินเป็น สอง เท่านะครับ ในทางกลับกันนะฮะ ถ้า สี่เปอร์เซ็นต์ ตัวเลขกลับกันก็เป็น สิบแปด ปีถึงจะได้ทุนคืนนะครับ กรณีนี้ดอกเบี้ยบัตรเครดิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สี่ ปีคืนทุนครับ ตัวเลขนี้เป็นสูตรคำนวณง่ายๆนะฮะ ถ้าใครคิดดอกเบี้ยเท่าไหร่หรืออัตรากำไรเป็นอัตรากี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี เราก็สามารถคำนวณได้ว่า กี่ปีคืนทุนนะครับ ดอกเบี้ยโหดเขาก็คืนทุนเร็วนะครับ ถ้าดอกเบี้ยถูกๆก็ใช้ระยะเวลานานในการคืนทุนนะครับ อันนี้สามารถพกติดตัวไปได้เลย เอาแค่ตัวเลขเราทราบตัวเลขดอกเบี้ยกับเอามาหารจำนวน เจ็ดสิบสอง ก็ได้ระยะเวลา จะเห็นว่าตัวเลข เจ็ดสิบสอง นะต้องจำไว้นะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ คือค่าความดันที่เกินพิกัดนะ อันนั้นค่าความดันที่เราคุ้นเคยกันดี แต่ เจ็ดสิบสอง นี้บางคนอาจจะยังไม่รู้เลยนะครับ ว่ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ให้จำไว้ เพราะว่าทุกคนเกี่ยวข้องกับเงินนะ เงินก็ต้องมาเกี่ยวข้องกับตัวเลข เจ็ดสิบสอง อัตราดอกเบี้ยหรืออัตรากำไรนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็ธกส สามเปอร์เซ็นต์ ก็ดอกกู้เงินนอกระบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็กองทุนหมู่บ้านหรืออบังปล่อยกู้นะประมาณนี้นะ ต้องจำไว้แล้วก็คำนวณง่ายๆได้สบายครับ คำนวณได้ง่ายๆนะ ถ้าเรารู้อัตราดอกเบี้ยหรืออัตรากำไรเราก็เอา เจ็ดสิบสอง ตั้งแล้วมาหารเลยนะ เราก็จะได้ระยะเวลาที่จะคุ้มทุนหรือเงินเป็นสองเท่าจากต้นทุนนะครับ และตัวเลขง่ายๆ สูตรคูณง่ายๆ คือ แปด เก้า เจ็ดสิบสอง นะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้า ปีก็คุ้มทุน หรือตัวเลขอื่นๆนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปด เก้า สิบสอง นะฮะ ตามตารางข้างบนเลยนะฮะ ถ้าเรารู้ที่มาที่ไปนะ อย่างอบังปล่อยกู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะ เขามาเก็บทุกวันทุกวันนะ เราจะเป็นแม่ค้าที่กู้อบัง หรือเราจะเป็นอบังที่ปล่อยกู้แม่ค้านะครับ คำนวณง่ายๆนะครับ อย่างอบังปล่อยกู้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อวันนะฮะ ภายในสองเดือนครึ่ง เจ็ดสิบสอง วันครับก็ได้ทุนคืนแล้วนะครับ ครับ อันนี้เป็นที่มาของสูตรนะฮะ เทียบกับสูตรนิวเคลียร์นะฮะ สูตรดอกเบี้ยทบต้นหรือกำไรทบต้นจะมีพลังมากกว่าสูตรนิวเคลียร์นะฮะ นิวเคลียร์ C คงที่นะฮะ แต่ทบต้น หนึ่งบวก R ผันแปรไปเรื่อยๆนะ ยกกำลัง n ผันแปรอีกต่างหาก แต่นิวเคลียร์ยกกำลังแค่สองนะคงที่ แต่ดอกเบี้ยทบต้น n นะฮะ ไม่ลิมิตจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ครับ ให้จำตัวเลข เจ็ดสิบสอง ตัวเลขเพื่อชีวิตไว้ให้ดีนะครับ โดยเฉพาะ แปด เก้า เจ็ดสอง ง่ายๆนะ แปดเปอร์เซ็นต์ เก้า ปีก็คุ้มทุนเงินเป็นสองเท่าของเงินต้น เจ็ดสิบสอง ตั้งแล้วหารด้วยจำนวนดอกเบี้ยก็จะรู้เวลาครับ คำนวณง่ายๆแบบนี้เลยครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อๆไปก็จะพูดโยงเกี่ยวกับเลข เจ็ดสิบสอง เพื่อย้ำคิดย้ำทำให้ทุกคนได้จำขึ้นใจแล้วก็เชื่อมโยงหรือเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับในชีวิตประจำวัน สวัสดีครับ